ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบให้มันมีเกล็ดก่อนตอนนี้ เพราะว่ามันผ่านมานานแล้ว โหยับอย่างกับหมาขับเลย ยับอย่างกับหมาขับเลยเนี่ยเอาตรงๆ เฮ้ย ลอยไหม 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 ลอย มีที่ไปที่มาอยู่แล้วไม่เป็นไร หนังสือสุทธินี่ก็คือมันจำเป็น แต่มันไม่จำเป็นเท่ากับบัตรประชาชนหรอก เพราะการตรวจสอบหนังสือสุทธิเดี๋ยวนี้มันปลอมกันง่ายกว่าหนังสือกว่าบัตรประชาชนอีก อันนั้นก็คือเราเอาไปประกอบทำอนุอยู่ไงสตพ ในส่วนนี้เราก็เลยไม่จำเป็น ดิ้ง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  เดี๋ยวดิ้งได้นะสองคนนะอย่าไปดิ้งหลายคนนะ
ซิกแพค ซิกแพคว่ะ ไปต่อยมวยอะกลับไปต่อยมวยได้
ไป เมื่อวาน ขอให้โลกใบใหม่จะดีกับคนทั้งหลาย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ๋อไปแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย <laughs> ไปแล้ว ในเวียนกลับขึ้นมาบอกขอบใจสักตัวป่ะ บอกขอบใจนะ ปลาเพียบเลย นี่ที่นี่วัดปทุมอะไรนะ
วัดปทุมบูชา
ปทุมบูชาอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีน ก็ถือว่าเป็นเกาะอะไรครับเพราะมันต้องข้ามสะพานไปแต่มันก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย แต่เขาเรียกว่าเกาะภูเก็ตนะอันแรก
ผ้าห่มไว้ผืนหนึ่ง
Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Tesaṃ maṅgalaṃ.
มีโอกาสคงได้เจอกันครับ มีโอกาส
ครับ บาท ขอติดรถอาจารย์ไปด้วยแล้วกัน อาจารย์กลับวัด อาจารย์ขึ้นทางนู้น ไม่ได้รู้ ไม่รู้แถวไหน นี่มากับครัวมาที่นั่นก็มา เรื่องอะไร
พวกว่านั่นข้าอ้อมมารถมา กลับไม่มากัน
มันไม่ปิดทองอ่ะ เออ
มัน
แต่คนมากนี่
ครับ
นี่ขยับ ขนาดยังไม่เปิดงานเต็มที่นะ คนเยอะ
คนมากนี่นะ
มีแต่คนจังหวัดกับคนแถวนี้แหละไป
มีคนกรุงเทพเยอะเหมือนกัน
พูดถึงว่าเขาไปตัดกิ่ง ขับรถ คนขับรถ ไปคุยคน
อ๋อ มาอาจารย์น่ะพอดี
ได้
จัดการมาให้ วันที่ 2 ก็เยอะ หมายถึงพรุ่งนี้เหรอ
ใช่
ก็พรุ่งนี้ก็เช้าก็มีลอดประตูแบบนี้เหมือนกัน ให้เรามากเลยนะ
ใช่
นี่เรามาแบบที่เราไม่ได้คิดว่าจะมาเห็นพระอาทิตย์ลอดซุ้มประตู แต่เรามาเมื่อวาน
Ticarabhyām namaha. Lakshmīnārāyabhyām namaha. Sarasvatī brahmāya namaha.
หรือเปล่า
แต่ละคนมีสัมภาระเยอะ รู้จักกับญาติโยมที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ